สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากน้องๆ เช่นเคยครับ ซึ่งก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวครับ น้องเคยได้ยินคำว่า ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวกันหรือเปล่าครับ ถ้าใครยังไม่เคยได้ยิน วันนี้พี่มีเรื่องราวให้น้องๆได้เรียนรู้กันครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายของคำว่า ประเพณีกันก่อนเลยนะครับ ประเพณีหมายถึง สิ่งดีงามที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่น ประเพณีลอยกระทง ประเพณีวันเข้าพรรษา ประเพณีวันสงกรานต์ เป็นต้น ส่วนวัฒนธรรม หมายถึง สิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย วิถีชีวิตของคนที่มีมาเป็นเวลานาน มีการปรับปรุงและพัฒนาให้เหมาะสมกับยุคสมัย ได้แก่ ภาษา การแต่งกาย การทำความเคารพ ความคิดและความเชื่อ เป็นต้น
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ เคยได้ร่วมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมอย่างไรบ้างครับ ทีนี้เรามารู้จักความหมายของคำว่าประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวกันครับ ก็คือสิ่งดีงามที่คนในครอบครัวปฏิบัติสืบทอดกันต่อมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย เพื่ออยู่รวมกันอย่างมีความสุข ซึ่งแต่ละครอบครัวนั้นก็จะมีความเหมือนและแตกต่างกันไป เช่น ประเพณีการโกนผมไฟ การทำบุญวันเกิด บางครอบครัวอาจจะทำบุญตักบาตรกันที่หน้าบ้าน บางครอบครัวอาจจะไปทำบุญกันที่วัด ถวายสังฆทาน เป็นต้น การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ในครอบครัว การเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ ความผูกพันรักใคร่ในครอบครัว เช่น การรับประทานข้าวพร้อมหน้ากันทุกเย็น การมีกิจกรรมร่วมกันทุกสัปดาห์ เป็นต้น และการดูแลช่วยเหลือกันยามเจ็บป่วย ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว เป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวของเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองครับ ที่บ้านของจินดา พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของจินดา มีอายุครบ9 ขวบพอดี ที่บ้านของจินดาเลยเตรียมของเพื่อจะไปทำบุญที่วัดกัน
คุณแม่ทำอะไรคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
แม่ทำแกงเขียวหวาน ปลาสลิดทอด และก็ทอดมันปลากราย พรุ่งนี้วันเกิดจิน แม่ก็เลยเตรียมของไปวัดพรุ่งนี้ลูก
ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูช่วยล้างผักให้นะคะ
พ่อจินดากลับเข้ามาจากทำงาน เดินเข้ามาพร้อมเครื่องสังฆทาน ทำอะไรกันเหรอแม่ลูก
คุณพ่อกลับมาพอดี สวัสดีค่ะคุณพ่อ หนูช่วยคุณแม่ทำกับข้าวไปวัดพรุ่งนี้ค่ะ เอ๊ะ คุณพ่อซื้ออะไรมาคะ
เครื่องสังฆทานไงลูก พรุ่งนี้วันเกิดลูก เราจะไปทำบุญที่วัดกัน
เอ๊ะ ว่าแต่เครื่องสังฆทานคืออะไรล่ะคะคุณพ่อ
อ๋อ เครื่องสังฆทานก็คือสิ่งของเครื่องใช้ที่นำไปถวายแด่พระสงฆ์โดยไม่เจาะจงรูปหนึ่งรูปใด เช่น เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ยารักษาโรค เป็นต้น
เราต้องให้เครื่องสังฆทานในวันเกิดหนูด้วยเหรอคะ
หนูต้องใช้คำว่าถวายเครื่องสังฆทานนะลูก ที่บ้านของเราวันเกิดของพ่อแม่และคุณยาย เราก็จะถวายเครื่องสังฆทานกันในวันเกิดทุกคนนะลูก
หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณพ่อ
ครอบครัวจินดาน่ารักมากเลยใช่ไหมครับ ที่บ้านของจินดาก็จะมีประเพณีการทำบุญวันเกิดในครอบครัว คือทำกับข้าวและถวายเครื่องสังฆทานกันที่วัดเป็นประจำ และการที่จินดาเป็นเด็กดี แสดงออกถึงการเคารพด้วยการไหว้ และเป็นเด็กมีน้ำใจอีกด้วย ก็ถือว่าวัฒนธรรมในครอบครัวที่ดีงามที่ครอบครัวจินดาปฏิบัติสั่งสอนจินดากันมาครับ ที่บ้านของเพลิน วันอาทิตย์ เพลินตื่นแต่เช้าลงมาข้างล่าง เห็นคุณพ่อทำความสะอาดบ้าน เพลินแปลกใจเลยเดินไปหาคุณพ่อ
คุณพ่อคะ ทำไมคุณพ่อมากวาดบ้าน แล้วคุณแม่ไปไหนล่ะคะ
คุณแม่ไม่สบายลูก นอนอยู่ข้างบน พ่อเลยช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านจ้า
อ้าวเหรอคะ แล้วคุณแม่กินยากินข้าวหรือยังคะ
ยังเลยลูก แต่พ่อเตรียมไว้ละ หนูยกข้าวกับยาไปให้คุณแม่หน่อย
ค่ะ คุณพ่อ
เพลินยกถาดอาหารพร้อมยาไปให้แม่ที่ข้างเตียงแม่ยังคงหลับอยู่
คุณแม่คะ กินข้าวกินยาก่อนค่ะ คุณแม่ตัวร้อนจังเลยค่ะ
อ้าวเพลินเหรอลูก ขอบใจมากนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่กินข้าว กินยานอนพัก ก็หายแล้วล่ะลูก
เพลินไปหยิบผ้าขนหนูเล็กๆไปชุบน้ำแล้วมาเช็ดที่หน้าให้คุณแม่
คุณแม่คะ กินข้าวกินยาก่อนค่ะ คุณแม่ตัวร้อนจังเลยค่ะ
ก็หายแล้วล่ะลูก
ตบมือให้น้องเพลินหน่อยครับน้องๆเป็นเด็กที่น่ารักและกตัญญูกตเวทีอย่างมากเลยครับ สิ่งที่น้องเพลินทำคือการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อและคุณแม่อีกทั้งยังดูแลช่วยเหลือกันในครอบครัวก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แสดงถึงวัฒนธรรมอันดีงามในครอบครัวด้วยครับ น้องๆเห็นแล้วใช่ไหมครับสองเรื่องราวของครอบครัวจินดาและครอบครัวเพลินว่าประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวเป็นอย่างไรบ้างอย่างเช่นครอบครัวของจินดามีประเพณีทำบุญวันเกิดโดยถวายเรื่องสังฆทานกันและจินดาแสดงออกถึงความเคารพพ่อแม่ด้วยการไหว้และครอบครัวของเพลินก็ดูแลช่วยเหลือกันเมื่อยามเจ็บป่วย แสดงถึงความรักใคร่ผูกพันอันดีในครอบครัว สิ่งเหล่านี้ก็เป็นประเพณีและวัฒนธรรมอันดีในครอบครัวที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจากการเลี้ยงดูในครอบครัวนั่นเองครับ เห็นแบบนี้แล้วน้องๆเองก็สามารถนำไปปฏิบัติกับคนในครอบครัวของเราได้ครับ ซึ่งจะทำให้เราเป็นที่รักของพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่อีกด้วยครับ ก่อนจากกันมาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวข้อไหนกันแน่กันต่อเลยดีกว่าครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆตอบคำถามเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวคืออะไร สิ่งดีงามที่คนในครอบครัวปฏิบัติสืบทอดต่อมา ข้อที่ 2 ใครแสดงออกถึงวัฒนธรรมที่ดีในครอบครัว เพลินช่วยคุณแม่ถือของเวลาไปเดินตลาด ข้อที่ 3 ข้อใดเป็นประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว การทำบุญวันเกิด ข้อที่ 4 เราจะได้รับประโยชน์อะไรเมื่อเราปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว ความสุขและเป็นที่รักในครอบครัว เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ตอบกันถูกหรือเปล่าครับ เรามาดูเฉลยพร้อมคำอธิบายกันนะครับ 1. ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวคืออะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ สิ่งดีงามที่คนในครอบครัวปฏิบัติสืบทอดต่อมา ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย เพื่ออยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข 2. ใครต่อไปนี้แสดงออกถึงวัฒนธรรมที่ดีในครอบครัว คำตอบก็คือ เพลินช่วยคุณแม่ถือของเวลาไปเดินตลาด เป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมที่ดีในครอบครัว การดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ ข้อ 3 ข้อใดเป็นประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว คำตอบที่ถูกต้องก็คือ การทำบุญวันเกิด ซึ่งเป็นประเพณีอย่างหนึ่งในครอบครัว เช่น การทำบุญตักบาตรและถวายสังฆทาน เป็นต้น 4. เราจะได้ประโยชน์อะไรเมื่อเราปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว คำตอบก็คือ เราก็จะได้รับความสุขและเป็นที่รักในครอบครัวนั่นเองครับ หมดเวลาแล้วนะครับน้องๆ เป็นเรื่องไม่ยากเลยนะครับ ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว น้องๆสามารถปฏิบัติได้ง่ายๆ โดยเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ การแสดงออกถึงความเคารพ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขครับ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ